เป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักและเชื่อว่าคุณแม่ของน้องนิวก็คงไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับใครอีกใช่ไหมคะคุณแม่ นะขอให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะคะต้องขอขอบคุณค่ะไม่ว่าจะเป็น Fisherman Friend Cherry นะคะหอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษค่ะไอ
ข้างไหนจะต้องตัด พี่
แฮป ซี พี ยู ถ้าคุณชอบลูเตอร์
บอกพี่เขาเลยว่าตรงไหนเคสตรงไหนทีเดียวเลย
อ๋อไม่ต้องเลยแค่มองพี่ก็เห็นแล้วจ้า
อ๋อไม่ได้บอกเขาว่าข้างไหนอะไรจะได้ทำทีเดียวไง
อ๋อเดี๋ยวพี่เอ็มดูแลหมดเนาะ
เนี่ยไปสามบอกถึงโลกผมไปกลับไปบ้าน
แต่ว่าเราให้น้องพี่หรือน้องอ่ะคนนั้นอ่ะ
น้องครับ
อือหือ บอกให้เขาว่าส่งนิ้วมาให้พี่เอื้อมเอ่อดูบ้างเนาะว่าเขาดูแลยังไงเผื่อแบบพี่เอื้อมจะได้แนะนำเขาวิธีการตัดการดูแล
อ๋อได้ครับ
เขาบอกหนูว่าพอไปตัดมาแล้วอย่าไปตัดเล็บเอง
ฮะ
เขาบอกว่าพอตัดมาแล้วอย่าไปตัดเล็บเองมันก็จะเป็นเอง น้องหนูบอกมาเมื่อวาน
พยายามตัดเอง เพราะเราเพราะเราจะรู้ว่าเราจะต้องตัดเล็บแบบไหนเนาะ ขอแค่หนูอย่าไปตัดเข้าซอกเล็บนะคะ การตัดเล็บคือตัดเฉพาะด้านหน้า
ช่องนี้
ห้ามตัดแหลมๆแบบนี้ ตัดแบบแฟนก็ ไม่ไม่ถูก
แต่ผมตัดจะตัดแต่ข้างหน้าอย่างเดียวผมไม่ค่อยเข้าซอกนะ
หนู ฮะ อืม
เพราะผมกลัวเพราะผมดูคลิปพี่มาแล้ว
ใช
ผมไม่เคยตัดเข้าซอกเลย
่
เนี่ยดูรูปเด็กกำลังน่ารักพอดี เนี่ย
อืม ไม่อยากดูข่าวเรื่องเด็ก
Có mấy chuyện cả cảm thấy giống đẹp lắm.
อ๋อโดนอยู่แล้วแม่ อันนี้หนูเจ็บไหม
อืม
อืม เอาแล้วนะคะลูก อันนี้แค่พี่เอื้อมโยกเอาหนองออกหนูก็เบาแล้ว หนูห้ามชักเท้านะ
อื้อหือ
นะแค่เอาหนองออกหนูก็โล่งแล้ว
บอกแล้วก็หนองเยอะนะไม่บอกไม่เป็น มันม่วงซะขนาดนั้น
แต่อันนี้หนูก็หาหมอกินยาควบคู่อยู่แล้วเนาะ นะคะ
ยาก็
นะคะ
อ่ายาฆ่าเชื้อใช่ที่หนูได้ที่หนูกินอยู่นะ ดูแลแบบที่พี่เอื้อมบอกเดี๋ยวหนูก็จะหายแค่เอาหนองออกหนูก็โล่งละ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหนูเป็นหนองและหนูแล้วหนูกินยาเนี่ยพอพอหนองมันแห้งยังไงหนูก็ต้องโดนงัดเพราะว่ามันจะต้องเอา หนังที่ อยู่ด้านข้างออก
อย่าอย่าชักอย่าชัก
ยังนะคะ หนึ่ง นิดนะลูกสอง
หนังหนังพวกนี้เยอะ จับไว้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 
เนี่ยมันต้องเอาออกให้หมด ที่มันเป็นสีชมพูนี่ก็คือเขาเรียกว่า
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
เลือดปนหนอง
ทีเดียวหนองเยอะ หืมน้ำเลย เอาออกมาอย่าชักอย่าชัก จิกไว้ จิกไว้
หมดลูก
หืมเข้าไปอยู่ได้ไงวะน่ะ
อ่ะหนูวานปิดคลิปเพียมให้หน่อย